พ่อหมอ เพชราปวดจะไม่ไหวแล้วจ้ะ
ใจเย็นนะจ๊ะ เพชรา การที่พี่เป็นหมอที่ดีนะเวลาที่จะรักษาคนไข้แน่นอน เขาก็จะต้องถามอาการที่มันเกิดซะก่อน
จ้ะ
ก็ของฉันอยากจะรู้ เวลาอาการที่มันเกิดเนี่ยนะ มันปวดแบบไหนบ้างมันจะมีหลายแบบมันปวดแบบจี๊ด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 เลย หรือว่ามันปวดแบบ ตุ๊บตุ๊บ ตับตับตุ๊บตุ๊บตับตับปวดแบบไหน
มันปวด ทั้งจี๊ด ทั้งตุ๊บเลยจ้ะ
อุ้ยสองแบบเลยเหรอนี่แสดงว่าเป็นหนักมากเลยนะเนี่ย
ปวดมาก
ถ้าอย่างนั้น เวลาที่หมอเนี่ยจะทำอะไรห้ามขัดใจเด็ดขาดเลยถ้าขัดใจเดี๋ยวหมอจะไม่รักษาเลย
อ๋อ ได้จ้ะไม่ขัดใจจ้ะ
รู้ไหม ห้ามขัดใจนะ
ยอมหมดเลยให้หาอย่างเดียวพอ
ดีมากเป็นเด็กดีน่ารัก
โอ้ย
เดี๋ยวข้าพเจ้าขวัญชัยเนี่ยนะ จะใช้พระคาถา ทำการรักษาดูก่อน แต่ถ้าหากว่าคาถาเนี่ยมันรักษาไม่หาย เฮ้ยเห็นทีต้องใช้ฉีดแล้วล่ะ ต้องถึงกับฉีดเลย
โอ้ย พ่อหมอ เพชรรากลัวเข็มอ่ะ ไม่ฉีดได้ไหม
ไม่ต้องกลัวหรอก เข็มมันน่ารักสมัยเนี้ย
โลกก็เยอะ
ฮะ
โลกก็เยอะเดี๋ยวนี้ถ้าใช้เข็มต่อคนอื่นนะเพชรรากลัวจะไม่ปลอดภัยเอางี้ พ่อหมอเอาลวกน้ำร้อนก่อนได้ไหม ถามว่าอะไร
จะ ลดน้ำร้อนเลยเหรอ โอ้โห
ทำไมอะพ่อหมอ
ลูกเอ้ย ทนร้อนได้ไหมลูก เอาแบบ อุ่นๆได้ไหม
นี่ เดี๋ยวเชื้อโรคมันก็ไม่ตาย
มันไม่มีเชื้อหรอกสมัยนี้มันทันสมัยแล้ว เข็มนะเขาพอเขาแกะเขาฉีดเขาก็ทิ้งเลยไม่ต้องกลัวติดเชื้อ
อ๋อ เปลี่ยนเข็มใช่ไหม
ใช่ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วจ้ะ
จ้ะ ไม่ปลอดภัยแน่นะ
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยใจเย็นนะจ๊ะ
ใจเย็นจ้ะ
เดี๋ยวพ่อหมอ จะใช้พระคาถาแล้วตั้งจิตตั้งใจให้ดี สาธุ พระคุณท่านหลวงตา ถ้ามาดแม้นว่าข้าพเจ้าขวัญชัย มีบุญและวาสนา ที่จะได้น้องหญิงเพชรามาเป็นผู้ครอบครอง ขอให้การรักษาครั้งนี้ สำเร็จผลด้วยเถิดสาธุ สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวจ้ะพ่อหมอ คือว่าเพชรลา ยังไม่อยากหายตอนนี้จ้ะ
ขัดใจหมอเหรอขัดใจตายนะ
โอ้ โอ้ ไม่ขัดใจ
ปล่อยให้ตายเลย
พ่อหมอ
นี่ถ้าหากว่าขัดใจอีกทีนะ ปล่อยให้ตายจริงๆเลยด้วยไม่รักษาแล้ว
ไม่ขัดใจแล้ว แต่ต้องหายนะ
ต้องหายสิ
รักษาหนูแล้วห้ามไปรักษาคนอื่นต่อด้วย
ได้มาเจอน้องอ้อม ณัฐฐามณีเพื่อได้ตัวพี่ ไม่มีหลอกใคร งามจริงกว่าหญิงแดนใด สี่ห้องหัวใจ มีใครหรือยัง
ไม่บอก
มีหรือยัง
ไม่บอกหรอก
ถ้าไม่มี ขอจองไว้ได้ไหม
อย่าจองนานแล้วกัน
3 ปี
ใหญ่พี่โน จึงกล้า มา เดิมพันน้องอ้อมไม่รู้ว่าหัวใจเสียจัง ลวงตัว ก็กลัวผิดหวัง ต้องคอยระวัง เมื่อฟัง วาจา ขอบคุณรางวัลอะไรด้วยนะคะขอบคุณพี่ใหม่นะคะ
ขอบคุณพี่สาวนะครับมอบรางวัลให้น้องสาว น้องอ้อมณัฐฐามณีแล้วก็
ขอบคุณนะคะ
น้องชายนีโน่สุดที่รักนะครับ
ขอบคุณแฟนคลับบ้านพี่โน่ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับพี่สาว เดี๋ยวจะทำให้หายเป็นปลิดทิ้งเลย
จริงนะ หมอเล่าหรือ
เชื่อใจอย่าได้ระแวงไม่คิดเปลี่ยนแปลงเสแสร้งมายา ขอบคุณครับ
จริงนะ
จริงใจ ให้ทุกสิ่งไม่ทิ้งหายหน้า ขอร่วมงานด้านหน้าเวที พี่โน่คนนี้ไม่มีปัญหาถ้าว่างจะมาเป็นคู่ร้องรำ
คารมจากปากผู้ชายจะเชื่อได้ไง ว่าไม่ลืมคำ นานไป ก็ไม่เจอได้แต่เพ้อพร่ำแฟนผู้ชมที่ติดตามดู เรื่องเจ้าชู้เห็นอยู่ประจำกลัวพี่มาทำให้ต้องช้ำใจ
ไม่ต้องกลัวหรอก เป็นแค่คำพูด
ข่าวลือดังมาก
พี่โนไม่มีแปรผันจะขอคู่กันทุกงานเรื่อยไป
เหมือนคลองที่คู่ปลามันนาผู้ไร
เหมือนดาวเดือนคู่ท้องนภาเหมือนกับตาที่คู่กับยาย
เหมือนเฉลิมชัยผู้รับพี่พร แหม
แค่เล็กๆน้อยๆ
ห่วงจัง
ตั้งใจ สาธุ
อ๋อ
ขอให้หายทีเถิดโอม เพียง
หมอจ๋า ยัง หายแล้วจ้ะ หายแล้ว
มันค้าง
เสด็จพ่อเสด็จแม่พี่คะ